งานทิวแน่นอนเป็นวะสวัสดีครับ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 สวัสดีทุกครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับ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 ใช่บาริงดาฟังข้อมูลไปตั้งแต่ที่แปดที่เก้าปีแปดปีเฮ้ยมาละเด้อ ผมไอยู่คับผมอยู่นะมัเลิกครับก็จะอยู่ตลอดโอเคโอเคโอ้ยมอยู่แล้วครัโอเคโอเคว่ทิมว่ทิมว่าทิม่าทิ่ทิมผมเลิคกาว่าทิมไป้ท่วน่าจะนีมาหาอะไรเด้อเที่ยวเด้อเกิดาสนาข้อว่าพอกันอีกมาที่ยวกีบัวต้อไปดูกู chúng bài, cái được cung chúng bài, mà sắp bài, được không? Nón xa, nón xa, nón hay เอาชดีมนเอา,อาีาาคอมดูดูเอากันจุไปด้กันขึ้นไปจ่ออไปตีนกอนามเีอ๋อตีนบ่ามเยงตีนหนึ่งสอง เคเห็นเิ่นแต่ในยูทูบครับต้นนมื่ป่าอเิ่นนยูทูบ่เพีย่นักขอ่างนเ่องี้เนี่ยต้องยเป็นด้านหน้าที่ยกโผให้เล ต้องยกดูเือไอ้่อนคุยมึงมาน้าช่งๆตนี่ะานว่าติดตามดูสิว่ตติดตามพ่อสำนึงจังงำเอ้าถีกรอกวาเนี่ยหมดโมออครับ สบายดีสดีวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออนั่งเลยครับนั่งเลยเดี๋ยวกมยามาผมนั่งกับไทบาหกันเลโอ้โหคือว่ากาว่ากัน รับทิ้งโอ้โหโอ้โหคือเรกเยโอ้ยโอ้ยนแมแม่แมแ่เคยน่งี้เถื่อนะโอ้มันคือว่าครับคือว่าสวัสดีสวัสดีครับค่ โอ้ยเนาะตัตมันเนาะอันนี like ้วัดวัดปลาหรือวัดบานครับวัดบ้านเนาะอวัดบานอยวัดประจำวันครับเด็กหน่อยห้องไปเด็กหน่อยมาอยู่วะว้วเด็กหน่อยวันนี้เวิรหูกันเบิรดรือ่าเด็กหน่อย เออ่าแล้วนาะสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญเชิญนั่งเลยครับท่านจะางกาที่อบรงศเป็นโอกาสต่อไปะต่อไปในเมื่อพ่้จมเชิญะเล่นทอดี่ก่อนไฟขับไปกเป็นโอกาสต่อไปนั่งล้วท่านกับด้ละก นายว่าทำยอดที่ทางผู้ดดดาตำรวจครับต่อไปก็จะเป็นพิธีการจากทุกท่านทุกท่านทุกคนได้คำน,น้ามาทางก็ตัวเจ้าถ้าเราจะได้ใบพระรับสินในโอกาสต่อไปนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีนั้นนะครับขอเรียนเชิญทางเจ้าภาพนะครับเพื่อนสุดที่อย่างดีค่ะพระเจาลัตรัย

มีสภาพในติดที่เป่านแรงสใจนะครับขอขอยุบทุกนนยุบยุบยุบยุามุุบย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 ุบุะรบ มีพี่น้องบรรพปางไงบะรู้ครับปางไเรืองเที่ยงผู้กังสารพิเศษผู้คนนะครับอ๋ออยู่อยู่่ซีมงไม่อยู่ซีม่งหม้วะครับอ๋อทีมันไปหาผมืนเนาะอ๋อเหมือนในที่ใเที่ไอติมมันจะได้เหมือนกครับครั้แับรุไทยิราไปไปมาลนก็ไปรับเสด็จอยู่บันพมือานนั่อ๋อเห็นพอคนเบาอยู่ครับ ไป,ไปให้ทุกคนเตรียมนะครับเกื่ยวับนะครับอาเตรียมคลาบคลาบคลาบเ่าคำบูญชาพร,ระตันตายพอกันนะครับอิปินาสกานเนนา

ทังพระขวันตังอาบิวาติมิกลาสวาคาโตมพระขวัตาธรรมโมธรรมังนามัาจามิกาสุปฏิปันโนพระขวัตวอสวาตาสังโฆสังขังนามา มยัง um, um, ันเตมวิจุมิจุงรักคณทายาติสรเนนสหปจสิรานิจจามสัตยำทีมยังทันเตมวิุมิจุงรักคณทายาอิสรเนนสหาปัญจสิรานิจจา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉ ัจฉามิทุติยมติพุทธังสระนำขจฉามิทุติยมติ ธรรมังสระนังคัจฉามีโพติยัมปีธรรมังสระนังคัจฉามีทุติยัมปีสังคังสระนังคัจฉามีทุติยมปีสังคังสระนังคัจฉามีตติยมปีพุทธังสระนังคัจฉามีตติยัมปีพุทธังสระนังคัจฉามีตติยัมปิธรรมังสระนังคัจฉามีตติยมปีธรรมังสระนังคัจฉามีต ตีย่ยมปิสังคังสระนังคัจฉามิตมปิสังขังสระนังคัจฉามิติสระคมนังปิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทัทถงสมาธิยามีปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปทัทถงสมาธิยามีอภินาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามีอินนาทานาเวร,รมนิสิกขาปะทังสมาธิยามีกาเมสุมจชาจาระ ปะทธรรมสมาธิามีสุราเมระยมชัชฌะปมาตถานาเวรมณีสิกขาปะทธรรมสมาธิามีอิมานิปัญจมิสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติมยันติสีเลนะโอภสัมปทานสีเลนะนิพุติยันติตัตสมาสีลังวิคโซทะยี วันต่อไปนะครับโคเรียนเติเจ้าภาพเจ้าเเรียนสอบทำนะครับครับก็วันนี้มางานร่วมงานศพครับก็ขอุศลสนมดุลทุกท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะครับขอร่วมส่งดวงวิญญาณเจ้าทิวด้วยกันนะครับขอทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะครับวันนี้ก็มาส่งดวงวิญญาณของน้องเด็กชายปริญญาฝังคาด้วยกันสาธุครับสาธุสาธุ